ข้าพเจ้าอยากจะให้พี่น้องที่ยังไม่ได้รับไฟของพระเจ้าที่ปรารถนาจะรับไฟของพระเจ้าเนี่ย ออกมา เพื่ออาจารย์หม่อมจะปลดปล่อยไฟ ในชีวิตของท่านเป็นไฟแห่งการเผาผลาญเป็นเชื้อเพลิงที่มันเผาผลาญเผาไหม้ในชีวิตของท่านเป็นเชื้อเพลิงที่มันเผาไหม้สิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าออกไปจากชีวิตของท่าน พระองค์กำลังจะกระเทาะสิ่งที่มันไม่ได้มาจากพระเจ้าเนี่ยออกไปจากชีวิตของท่านด้วยไฟของพระเจ้านี่แหละ ข้าพเจ้าเห็นชัดเจนว่าในค่ำคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาอาจารย์หม่อมเขามีของประทานในการปลดปล่อยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วมันเป็นไฟที่เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจ พี่น้องคะ ข้าพเจ้าอยากจะเชิญชวนใครที่อยากจะรับไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราไม่ได้มองที่บุคคลนะคะ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำผ่านท่านเมื่อคืนใครที่ไม่ได้อยู่ที่นี่หรืออยู่ที่นี่แล้วอยากรับอีกพี่น้องสามารถออกมาได้ เรื่องพระเจ้าไม่ใช่ต้องใช้ความเข้าใจแต่เรื่องพระเจ้าใช้แค่ความเชื่อเท่านั้น แล้วเมื่อเราใช้ความเชื่อแล้วเราจะได้รับผลแต่ถ้าเราใช้ความเข้าใจ เราไม่ได้รับอะไรเลยพี่น้อง พระคัมภีร์บอกว่าคนที่สงสัยเขาจะไม่ได้รับอะไรเลย คนที่สงสัยเขาจะไม่ได้รับอะไรเลย ถ้าท่านสงสัยในพระเจ้ายังไม่ต้องออกมาเพราะว่าถึงออกมาท่านก็จะไม่ได้รับอะไรเหมือนกันแต่ถ้าท่านเชื่อว่านี่แหละเป็นการทรงนำของพระเจ้านี่แหละเป็นคนที่พระเจ้าส่งมาที่นี่แล้วท่านฉวยโอกาสนั้นด้วยความเชื่อให้ท่านรีบออกมารีบคว้าโอกาสนี้ไว้ ฮาเลลูยาเชิญออกมาเลยค่ะ เชิญออกมาเลย
เมื่อช่วงนมัสการเมื่อเช้านี้นะฮะ ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งเกิดขึ้น พระเจ้าจะเจิมพี่น้อง เพื่อนำพระสิริของพระเจ้าไปสู่คนมากมาย และการเจิมเหล่านั้นไม่ใช่การเจิมสำหรับตัวท่านเอง แต่จะเป็นการเจิมสำหรับคนอื่น เพื่อนำไปปลดปล่อยคนอื่น มันจะเริ่มต้นที่ตัวท่าน และ มันจะถูกนำไปสู่คนอื่น ซึ่งเป็นการเจิมด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเราสามารถเคลื่อน ไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องยกมือ ยกมือ ฮาเลลูยา รับด้วยความเชื่อนะ Fire! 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 เจิมไฟ